ดูที่กูส่งไปดิไอ้เหี้ยเนี่ยโอกอตไอเวิร์นนะเว้ยไอ้แฟง
ว่า
skin set ต่อไปสนใจเปล่า
อะไร
skin set Valo ต่อไปโอกอตไอ้เหี้ยมึงที่ดูที่กูส่งไปดิ
ไม่ได้อะไรเนี่ย
อืม
โอ้ วัดแม่มึงอะพอเหอะ
มึงดูโอกอตเนี่ยโอกอตไอเวิร์นเนี่ยดูดิไม่เชื่อกูเหรอไอ้เหี้ย
มา เป็นไม้เป็นแท่งเลยเฮียเฮ้ยโอกอไดเวิร์จริง
กูบอกแล้วโอกอตไอเวิร์นไม่เชื่อกูไอ้เหี้ยแม่งโอ้
มาเป็น แม่ตัวเลยเฮีย
ตัดลงดีไหมว่าฟุก
อย่านะเว้ยอ๋อน้องปวชชสองชสามมั้งเนี่ย
ใครกัน
ว่าแล้วทำไมกูไม่เจอโบชมพูกู
มีใจที่ไม่
ไอ้วิว
เคย
เออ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 ฟุกคน
หายได้ปะ
กูห้อย
แมท
เฮ้ยกูเราจะเปลี่ยนที่ห้อยกูจากต้นไม้เป็นที่ห้อยมะม่วง
กดเปลี่ยนสิ่งให้
โอ้โหด่าไอ้เหี้ย
โอ้ยแมปไอ้เหี้ย
เฮีย
เครียดไปอ่ะเครียดไปอ่ะมึงเนี่ย
จะอ้วก ไอ้เหี้ยแฟงอยู่ site B อ่ะใช้หมาได้ไม่ถึงแบบไม่ถึงปลายทางหรอกไอ้เหี้ยแม่งหมดก่อนละ
เห็นละ
เหี้ย indicator
เฮ้ยเฮียมันรู้ตำแหน่งแล้ว
ก็แย่แล้ว
เออมันรู้พิกัดเราแล้วไอ้เหี้ยยังกูยังกูไอ้เหี้ย
เฮียตอนรู้พิกัด
ขาวจั๊วะเลยว่าฟุก
เราขาวจั๊วเลยดีกว่า
ไอ้ชื่อกูขาวตัว
ขาวจั๊วะเลยว่าฟุก
ดูหมากูอ่ะ
<laughs>
หมากูทำเหี้ยอะไรได้
เห่าไอ้ห้อง
ขอบจักรวาล
โอ้ยเฮ้ย
อืม
มึงรอรับชม line up line up เอ่อวาร์ปโยรูกู
เฮ้ยแล้ววอกซิมาขอแบบขอแบบเหมือนที่กูเล่นได้ไหมวะ
ก็มาเถอะเว้ย ก็ ถึงถึงว่ากูทำไปกูก็ไม่เคยได้ดีกลับคืนมาหรอก
คือไงวะ
ก็กูทำดีแค่ไหนก็กูก็ไม่เคยได้ดีกลับมา
อืม
โอ้ยเหี้ยไป
มึงไม่เห็นเหรอฟิลกูได้แต่ฉากจบพี่เฮียนะเว้ยกูไม่เคยได้
อืม
good end เลยกูได้แต่ bad end
กูก็ได้แต่แบดเอ็น
กระสุนหมดกระสุนหมด
ตายไวจังรีบจัง
มันรัดเข้ามาหมดเลยมันเท skill หมดทุกอันเลยมันเหลือแต่ปืนเปล่าตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนช็อตดัดจนตายไอ้สัตว์
อ้าวไอ้เหี้ยกูกูแอบอยู่หลังไฟตั้งนานนี่เจอเพื่อนกูยิงตายเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันบรรจงยิงช็อตดัดใส่กูไอ้ทุเรศไอ้เหี้ย
เจออาเชอร์
ไอ้เหี้ยมือธนูไอ้สัตว์
อืม
<laughs> มือจะดู
ไอ้เหี้ย
ไอแอมเดอะฮัน
อีกคนนึงแพนอีกคนนึงมอง
มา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 
กินพวกมึงแค่แบบหนึ่งดอล
เดี๋ยว
มาแต่กูไม่ให้
มามาไซส์ไหน
โอ้
เข้า
วะ
โอ้ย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 โอ้
อยู่ไซส์ไหนเนี่ยไอ้
ก็คือ
ยโอ้ย
เหี้ยมามามา
กูไม่ได้ซื้อปืนไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ไซส์กูเนี่ย
โอ้ยมองไม่มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ใช่ไหมคือที่กูโดนคือมันมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเว้ย
โอ้โหชามะนาวจริงปะ
โอ้ยเหี้ย
ชามะนาว
เอามึง
เจ็บ
เอาจริง
มึงมานี่ได้ไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยชามะนาวเอาจริงไอ้เหี้ย
พระเจ้าเอาไอ้จะตายหาหมดแล้วเหรอ
ตายหมดแล้วไอ้เหี้ยมึงสามารถเก็บ Spectre
แย่จัง กำลังจะให้ชาวเลย
Spectre กูได้
กูยิงตีนตาย
กูนึกว่าแบบมันยังเหลือสักตัวหนึ่งแอบอยู่ตรงเนี้ยกูกำลังจะชาวเลย
ไอ้เหี้ย ทุกอย่างมันได้จบลงไปหมดแล้วไอ้ฟุก มึงมาช้าไปหนึ่งก้าวเว้ย
ทำไมอะ กูเร็วสุดแล้วนะ
นะ มึงเร็วสุดสิ ผมมึง
เยี่ยมกูนี่เลย
เฮ้ยกูวิ่งหนีเร็วสุด
ไอ้เหี้ย
ไม่หมายถึงว่าถ้ากู warp กู warp ไกลไง
อ่าใช่มัน warp ไงมันเป็นตัวที่พุ่งไกลเพราะโยรู้กว่าจะไอ้บอทมันจะเคลื่อนไปอะไอ้เหี้ยกว่าออฟมันจะเคลื่อน
อย่า เออพอกู warp ได้เลยพอกูหนีมาบ่อยหนีทหารหนีทหาร ช่วยด้วย
จี บีเหี้ย
กำลังไป
แม่งรัดไม่โดนวะ
อย่างปุ้ยอ่ะกูโดนแฟดได้ อาร์ จี บี ไอ้สัตว์อย่างเหี้ย
ไอ้ฟุกดูเป้ากูดิ
โว้
แฟปปี้เบิร์ด
ว
ไอ้ฟุกดูเป้ากูดิ
แฟบไป แฟบเบิร์ด
แฟปปี้เบิร์ด
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
แผ่นแล้ว
โว้
จับมานั่งดิฟิว จับมานั่งเหมือนไอ้พวก
Spike planted.
กูจับ
นั้นดิ
กูจับนั่งแล้วกูเคียนนะไอ้เหี้ย
Throwing net.
นั่งไปซะพวกมึงอะ
เดี๋ยวมันนั่งอยู่มันไม่เห็นนั่งเลยเฮีย
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะ
หลุดตายหมดเลยหลุดตายหมดเลย
เฮียอะไรอ่ะ
หมดเฉย หมดเฉย
เจอแฟปปี้เบิร์ดกู
Returning to
ไอ้เหี้ย เอ้ย skin ก
ปืนอะไรใหญ่กว่านีู้ โอ้นี่กันแล้ว
เฮ้ยบูลด็อก ไอ้เหี้ยกูได้หมาเฝ้าบ้านวะ
ไงกูบอกแล้วเป็นคนดีไปแล้วเท่านั้น
พีเจนกมันชื่ออะไรนะ
Listening.
ไอ้นกที่มันกระโดดพ้นท่อชื่ออะไรนะ
นะ Floppy Bird
โรบิน
โรบิน
บ๊อบบี้เบิร์ด
ฟลอปปี้ฟลอปปี้เบิร์ด
what
ใครพอปีดิษไปโอ้ยขาว
ช่วยด้วย
อุ้ยเต็มเลยเฮีย
ขาวอยู่แล้ว ปกติก็ขาวอยู่แล้วนะ
ไอ้เหี้ย อ๋อ power หายเลยไอ้เหี้ย
เอ้ย
โอ้ยเฮีย
ยิงกัดมั่วๆเก็บเก็บหัวเฉยเลยเฮียอะไรเนี่ย
โอ้โหทุกอย่างเร็วมากทุกอย่างมา
Last player.
ทุกอย่างถาโถมทุกอย่างถาโถม
ไม่รู้อะ แต่ไซเฟอร์เล่นเฮียอะไรวะ
เอ้า
เออแล้วโดนตัวหลังด้วยเอา
ไอ้แล้วตายตัวข้างหลังเฉยเลยเหี้ย
ไอ้
What the fuck เหี้ยแล้วกูยิง เค โอ ไปร้อยห้าแต่ไปโดนตีนคิวจอยตาย
ไม่รู้เว้ยว่าน้องอะขาวมาก
มาถึง
โหของไอ้หลังด้วยกูยอมของพีเจดีกว่าอย่างนั้น
อ้าวหลังทำไมหลังไม่ดี
อืมของพี่เจขาวกว่า
จริง
ฮะ
นุ่มนิ่มกว่าด้วย
ฮะ
ฟิล
หืม
กูออกคลิปไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
I've got your trail.
เป้ากูนะ
อายเขินอายเหรอ
โอ้ยที่โดนแฟดขาวโบ๊ะ
แต่ได้ อืม
อื
วีหกสอง
ม
เมื่อกี้มึงเห็นเป้ากูปะน่าจะไปทัน
จงนั่งซะไอ้พวกทาส
นั่งใส่เป้ากูก็ได้นะ
อย่างเฮียเลย
ฮะ
Nothing there.
เฮ้ยมันไม่โดนจับ มันไม่โดน
มันไม่โดนกูจับกุม
ผมเมือก
Last player standing.
โหอย่างเฮียเลย สวยหลัง
เย็ด
มีนั่นแหละหลังตัวแล้วก็นอกตัว ไอ้เหี้ยมันไม่โดนกูจับกุมทุกคนแต่คือช่องเนี้ยคือเดี๋ยวกูเตรียมคิดชื่ออีเมลใหม่พร้อมกับชื่อช่องใหม่ไว้แล้ว
กูยอมเสียหมาเลย
โหย
ไอ้สัตว์อย่างคุยเลยเหี้ย What the fuck
ร้อยร้อยสี่สกายเจ็ดสิบสี่ เกโก้
เฮ้ยวิ่งยิงใส่หัวกูเหี้ยอะไรเนี่ย
นางไฟพุทธะ นางฟ้าไอ้สัตว์
ใจแม่งวิ่งยิงอัดหัวกูเฉยเลย
สกายร้อยสี่ อยู่ตัวเองไม่เป็นนะสกาย
ฮิวเป็นในคนอื่นไอ้เหี้ยคนเขาใจดี
ไอ้เหี้ย
ไม่สนน่ะ
เดี๋ยวเขาไปตัดออก
คลิปมันจะเหลือสี่นาทีนะ
เนื้อไม่เป็นไร สนทำไมวะสนแค่ตอนคัดก็พอ
อ่าลุงใจดี
จากนอก
ไม่ใช่ขวามึงมีวะตอนตอนแรก
ไม่รู้อะ
เออ ซ้ายเปล่า
ครึ่งหนึ่งแล้วอะ
โด น
นอก
เสียงมันก็มาจากข้างหลังนะแต่คือทำไมวะ
กู
ไม่ใช่มันมาจากด้านซ้ายตรงอาร์คตอนแรก
กูได้ยินซ้าย
ไม่รู้อะ
มีตัวหนึ่ง
ไอ้เกโก้อยู่
ที่พี่เจมันยิง
เกโก้อยู่ตรงนี้
เออ
อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอกเว้ย เพราะว่ามึงเป็นคน
กูเป็นคุณอาเรียแค่นั้นแหละแล้วกูจะว่าวอีสานใส่พวกมึงทุกคนไอ้เหี้ยคุณอาเรียอู้เหนือใส่ซะใจจะวายอะ คุณอาเรียบอกว่าสกัมบอป้อคิงหยังอะไอ้เหี้ย <laughs> ใจกูจะว่า
แล้วตัวไหนคือหัวเนี่ย
เออ
<coughs> ใจกูจะวายกับเป้าเนี่ยอันไหนคือหัววะกูไม่รู้เลย
เดินไหนแรงนะ
เดินในใจอะเดี๋ยวตอนเนี้ยไม่ดีนะโอ้โห
ชัดยัง
โอ้โห
กูไปละลาก่อนสู้ๆนะ
ไหน
We'll use the power of friendship. Yo!
ไปนู่นเหี้ย
โหเต็มเลยเหี้ยเต็มเลย มันเข้าด้วยกันหมดเลยเออเจ็ดสิบแปด เค โอ
มันจะน่าเกลียดจัด
กูกำลังดูเป้ามึงอยู่ไอ้แฟรงค์
โอ้โหไอ้ไซเฟอร์ไอ้เหี้ยไซเฟอร์
เป้าหัว
โอ้เย่
เฮ้ยเหี้ย
เอาเดิมเหมือนดีกว่าวะยิงไม่โดนเลย
จังหวะแม่งแบบ กูเก็บ skill มา
สัตว์
แย่แล้วพี่เจพี่เจแย่แล้วเอสเลย
แล้ว ไม่ปรับแท็บอะไรเลย
เข้าแต่กลางเหรอหรือว่าโอเค มันชอบเข้าเป็นหมู่คณะ
ไอ้เหี้ยนั่นดัน
ใช่มันแม่งเป็น Cypher ที่ไม่ปรับอะไรเลยแล้ว เต็ม smoke เลย พ่อมึงเหี้ย
ลุงหนวดใจดีเฮียแต่กูมา
โอ้โหกำลังบ้ายไอ้สัตว์อยู่ๆก็มีตัวโผล่มาข้างๆโอ้ my god เป้าเหี้ยเลย
ฮะ โอ้ยเหี้ยกูจะไปเช็คหลัง มันไม่ใช่เป้า มันคือ
เอาเหี้ยกูนั่งเอง
เอ้ยกิ้ว
เอานั่ง
นั่งเลย
เป็นดอกนั่งเลย
คุกเข่าเลย
ไอ้เหี้ย กูปาฉลับติดได้ไงวะขวาประชิดเลย
ให้สวัสดีครับให้
อ้าว
อ่า
อ้าว
อะไร
อ่าอ่า
อ้าว
เอาเอาอะไรอ่ะ
โอ้ เนี่ยพอมาเจอพีเจแล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกตัวเลย
ไอ้เหี้ยอยู่กับกูมันยิงหัวกูสองเม็ด
หนีไปละ แล้วมีการย้ำกูด้วยนะว่าแบบพันธมิตรโดนหนึ่งเออหนึ่งคนที่โดนก็กูเองอะ
มึงรู้ป่ะกู ยังไม่ได้
ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่ง
ที่เดิมเลย ยัดเอยัดเอ
โอเค
เจ skill เข้ามาแล้ว พื้นแตก
เย็ดแม่
แม่งบะแม่งแม่งโอ้โหเดินยิงเข้าหัวกูด้วย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เกโก้เกโก้อยู่
อืมไอ้สัตว์ โดนเพื่อนกู ก็ด้วยความที่พอมันเอาตัวพันนั้นมาไอ้เหี้ย ตัวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ตัวแบบสว่างจ้า สว่างจ้าแม่โจ้
ไอ้เหี้ย
สว่างมาตอนกลางวันเลย
อืม
อืม
กูได้ชื่อคลิปแล้วคลิปนี้ต่อให้แพ้กูจะลงไอ้เหี้ย
เออ
สว่างมาตอนกลางวันเลยจ้า
เออ
อยากกินเคฟอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหเนี่ยนี่ขนาดกูได้ยิงแม่งก่อนนะเนี่ย
อ่า ตรงนู้นมันโซฟาเนี่ย
กูกั้นเลยเหี้ยไม่ให้มา
ดันแบบดันโหดชิบหายเลย
แต่เข้าไหน
คุณอาเรีย
ตอนนี้
ยิงเช็คไปก่อน
จบแล้วคุณอาเรียกู
อืมเข้าหัวกู
อ้าวโดนด้วย อืมร่วมด้วยช่วยกัน
เออ คมมาดีไง อุ้ย
โอ้โหโอ้โหพี่เจแดกหมดเลย
แล้วไม่หันหลังให้พี่เจกันหมดเลยอ่ะ
นางซะไอ้พวกทาส
จังหวะแบบให้พี่เจอ่ะ
สไปร์ตรงนี่
วันเนี้ย
เฮ้ยโหรอเลย
อืม
เมื่อกี้พี่เจนะอีสวนแม่ง เยโดอย่างคม
อืมเน้นเน้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้กูยิงเองอะ
โชว์แบบโชว์เลย
เมื่อกี้กูยิงเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัดไฮไลท์ตัวเองเหรอ
เด็ดแด้เฮ้ยวันเวไม่ติด
แล้วมึงไม่ของอ่ะ
ตัด
เอาขนาดไม่
ไม่มาเลยอะไม่มาเลยอะ
โอ้วันเวไม่ติด
หายแล้วรอบนี้ไอ้เหี้ย
เออ
เหงาแล้วเนี่ยเหงา
หายรอบ
เดินอาร์ต
แล้ว
นี้มานี่แล้ว
อีกแล้ว เดินเดินอาร์ตอีกแล้ว
เข้าเอเลย
เอาแล้วสแกนก็ติดเทียพุ่งตัวหาข่าวจริงปะเนี่ยไอ้ทุเรศ
เอาไม่ ไม่สแกนติดกันเอง โอ้ยเหี้ยส้ม
อยากบายนะแต่ติดแฟง
อืม
เจ็ดสี่ เค โอ
ไปโดน
สวย
เฮ้ยกูยิง
สวย
อ้าว
อะไรของกู
ปลาท้ายเหรอ
เอ้ยนี่ยังไม่ได้ฮิวเลยให้ฮิวก่อน บ้าน
สวย
เป็นปลา
มันรู้ตำแหน่ง
<laughs> รู้พิกัด
เว้
พวก
กันเลย
เอ
ไอ้เหี้ย
อ
ย
กูเข้าตรงไหนได้มันตรงไหนแม่งก็รู้พิกัดอ่ะ
ขออนุญาตเก็บนะ
ไม่ถึงอยู่แล้วดันเลย
ขออนุญาตรีบเลย
รีบยัดเลยเชียร์หน่อย แค่ไหนอะไรนะ
เฮ้ยวันเว
เนี่ยเจอกู
โอ้โหแม่งเอ้ยไอ้สัตว์อยู่ตรงสี่ตัวฮัลโหล ไม่มีใครเช็คโซว่าเลย ยูฮอโลกจัด
ไปโดน ซ้ายซ้ายนั่นแหละสกายซ้าย
โอ้ยกูโดนแฟด
หลัง
อื้อหือ
หลัง
หลังหลังหลัง
ขาวบอ
One enemy remaining.
โอ้ยเฮียยิงไปร้อยหนึ่งไอ้สัตว์โดนตีเป็นเม็ดเลย สวย
ขออนุญาตนะเฮีย
มี
ยูฮอขาวโบะ
โอ้ไงริเวอร์ดีกว่า
คือก็อย่างว่าแหละคนอะไรมันจะขนาดนั้นเนาะ
<laughs>
<laughs>
แย่จัง
เอ้ยอย่าเพิ่งดันนะ
ทำไม
อย่าเพิ่งดันใจ
อืมเดี๋ยวแม่งจ่าย skill มาไม่รู้เราอยู่ไหน
เดี๋ยวจุก
เดี๋ยวมันรู้พิกัดเหรอ
มันก็ไดีเสียงอะไรสักอย่าง
มึงไม่ดัน มันดัน
มันดันมาแล้ว
มามามา มาแล้ว
ดันมิด
ปล่อยหมาเข้า
สัตว์
ขออนุญาตปล่อยหมาเลย โอ้ยเฮียปล่อยระเบิดแล้วด้วย ปล่อยระเบิดหมดเลยสองจุดอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยโดนขี้ขวาไอ้สัตว์
ไป
ย่อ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  โอ้
โอ้ยเฮียศูนย์หมดไอ้สัตว์ปืนกระจอก
โอ้ยเหี้ย
กูยอม
เสี่ยงกับชีวิตอืมเสี่ยงกับชีวิตด้วย กูน่ากลัวมากน่ากลัวมากน่ากลัวมาก
ฟิวสวดมนต์ไว้ฟิวสวดมนต์ไว้ เฮ้ย
เก็บไว้
หันกลับมา ฟิวสวดมนต์ไว้ฟิว
อย่าหันกลับมาฟิวกัดฟันยาวไว้น้อง
กูจะไม่ออกมาจากตรงนี้ด้วย
มันไม่รู้หรอกมึงอยู่ไหนมันไม่รู้หรอกว่ามึงอยู่ไหน
มันรู้พิกัดกูแล้ว
มันรู้
ไอ้เหี้ย
รู้แล้ว แย่แล้วฟิวแย่แล้ว
เออมันยังไม่วิ่งมา มาละ
อ๋อโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วเฮียกูไปแล้วเฮียมันรู้พิกัดกูแล้วเฮีย
มันไม่รู้พิกัด
แล้วไม่ทิ้งวีเจเลยไอ้เหี้ย
สัญชาตญาณดิบในตัวไอ้เหี้ย
เนี่ยมันรู้พิกัดไอ้สัส
เนี่ย
ไอ้มันรู้พิกัดกูแล้วไอ้เหี้ยอย่าลืมเช็คนะครับอย่าลืมเช็คนะครับ
มันรู้พิกัดมันรู้พิกัด
อืม
อ้าว กูยิงทะลุเข้า
ยังอยู่ที่เดิมเกโก้
เกือบช็อกอะ
เอ้ยเฮียสเปกเตอร์เกโก้ร้อยสิบเจ็ด
อยู่ไหนอ๋อ
อ๋อ
เนี่ย
ขอบคุณนะไม่เป็นไรที่กูตอบเลย
มันไปปะมันมันทะลุไปปะอ่ะ
<laughs>
ตาตรงไหนอ่ะ
หยุดดิ
จะปืนแล้วกูหน้ามึงหลังใช่ปะ
ปุริกันนะเฮีย
บุริกัน ไม่น่าอยู่สติงเกอร์มาเลยเฮีย
เอ้ยมันไปอยู่บนนั้นได้ไง
กูอยากรู้อุ้ยอุ้ย
เอ้า
อุ้ย
ว้าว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 
อุ้ยลากไปสาม
เฮ้ยเพื่อนกูอย่างเอา
เล่นช้า
เดี๋ยว ไอ้ฟิวไอ้สัตว์
<laughs> ร้อยยี่สิบเจโอ
แล้วมึง กูออกไงไอ้ฟิว ไอ้ฟิว กูก็
One enemy remaining.
กูเดินไปเจอเจอกำแพงอ่ะมีช่องให้รอดกูรอดเข้าไปไม่ชอบรอดออกไม่ได้ กูโดนประกบเลยเฮีย
กำแพงนี้เข้าได้ทางเดียวเฮียกำแพงนี้เข้าได้ทางเดียวเฮีย
เนี่ยโดนกำแพงเนี่ย
วันเวไอ้เหี้ยวันเวกำแพง
ไอ้เฮีย เสียงกรีดร้องเมื่อกี้อย่างเฮียเลยไอ้ฟิวไอ้ฟิว ไอ้เฮีย
ไอ้
เป็นแล้วเหรอ
กูเข้าไปเข้าไปในซอกได้เฉยไม่ออกจากซอกไม่ได้
ไอ้หลังมา
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ เว้ยเดี๋ยวมาข้างหลัง
เกี่ยวกูแตกเลยสิเว้ย
ไอ้เหี้ย
กูหัน แบบได้ยินเสียง skill บีดอ่ะกูหันกลับไปเจอสองตัวเยี่ยวกูเล็ดละเต็มเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
ใช่สิไม่ใช่แหละขอหน่อยได้ไหมอ่ะขอได้ไหมอ่ะขอได้ไหมอ่ะ
สอง เลยเลย ดันเลยดันเลยดันเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สองอติ
โอ้โห
ขออนุญาต
ดาวดาว
กูแพ้นด้วยเอาเงิน
เฮ้ย
เล่นเล่น Phantom มายิงหัวรู้สึกมันไม่ค่อยเท่เลยไอ้เหี้ย
อืมแฟนทอมยิงหัวไม่เทเฮีย
ไอ้เหี้ยร้อยสี่สิบไป
อืม
ไอ้เหี้ยกระสุนดิ้งเลยก็กระจอก
โหยเหี้ยสโมก
แม่งดันมิดนะ เลย จัด skill มามิด
อย่างเหี้ยเลย
สองตัวสองตัว ไอ้เฮียเอเลสไอ้สัตว์ รถแท็บ มิดหลังสกายน่าจะหลังด้วยไม่แน่ใจ
ไม่โดน
Sensor tripped.
บ้านมันตัว
ตัว บ้านเราสาม พี่เจอแล้วนะ
One enemy remaining.
บ้านมัน
อ้าแม่งแม่งวิ่งลอดใต้ขาไอ้ฟุกไปไอ้เหี้ย
ถ้าเราไม่ไปหามันเราจะตายเนอะ
Attackers win.
อันนี้คือชนะด้วยการยิงไม่ใช่ชนะด้วยระเบิด
<laughs> ก็ตายอยู่ดีปะวะ
ใช่
เหี้ย
ไอ้
แม่งเลย
กูอุตส่าห์กำลังแอคเลยสัส
ขอบคุณพวกเองมากเลยวันนี้พี่ขับน้องแท็ก
สว่างไม่จริง